สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใกล้มื้อเที่ยงของอ้ำแล้วนะคะอ้ำมาทำงานนะคะแล้ววันนี้นะคะเพื่อนนกนะคะซึ่งดูแลทีม อยู่นะคะก็เป็นคนใต้นะคะก็ได้ทำข้าวยำนะคะมาเผื่อเพื่อนๆนะคะในทีมแล้วก็เผื่ออ้ำด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะข้าวยำนะคะเพื่อนก็ได้จัดใส่จานนะคะมื้อเที่ยงให้กับอ้ำด้วยนะคะสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวว่าหน้าตานะคะจะน่าทานแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอเพื่อนๆนะคะตามอ้ำมาดูชมนะคะว่าข้าวยำนะคะจากทางใต้นะคะว่าหน้าตานะคะจะน่าทานแค่ไหนนะคะตามอ้ำมาดูชมเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือข้าวยำนะคะที่เพื่อนนะคะเพื่อนนกนะคะก็ทำมานะคะเผื่อเพื่อนๆในทีมนะคะแล้วก็ได้จัดจานนะคะให้กับอ้ำด้วยสำหรับมื้อเที่ยงนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนนกนะคะที่ แบ่งปันนะคะสิ่งดีๆให้นะคะอันนี้คือหน้าตานะคะข้าวยำของทางใต้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะหลายอย่างที่อยู่ในจานนะคะก็จะมีผักหลายชนิดนะคะ มีผักกาดนะคะแล้วก็ มีแครอทนะคะมีปลาป่นมีมะพร้าวคั่วนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะมีถั่วงอกนะคะมีมะม่วงนะคะถั่วฝักยาวนะคะก็ ท่านใดนะคะที่ดูแลสุขภาพนะคะก็สามารถนะคะ ทานนะคะหาทานได้นะคะก็คือข้าวยำนะคะ ถามว่าทานยังไงนะคะก็ เราก็เอามาคลุกๆด้วยกันนะคะแล้วก็ บีบมะนาวนะคะลงไปนะแล้วก็มีเนี่ยค่ะ เราก็ราดนะคะน้ำบูดูนะคะคือถ้วยนี้นะคะคือน้ำบูดูนะคะ เราก็เอาน้ำบูดูนะคะราดนะคะราดลงไป ในข้าวยำนะคะ ก็จะได้รสชาตินะคะที่แสนอร่อยนะคะ สำหรับมื้อเที่ยงนี้นะคะอ้ำก็จะทานนะคะ ข้าวยำนะคะจานนี้นะคะซึ่งเพื่อนนกก็ได้จัดให้กับอ้ำนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะสำหรับมื้อเย็นของอ้ำนะคะอ้ำก็เอากลับบ้านด้วยนะคะ1กล่องนะคะอ้ำก็เลยอุดหนุนเพื่อนมานะคะกล่องนี้นะคะ40 บาทนะคะ เนี่ยค่ะกล่องนี้นะคะ ก็จะ เป็น ที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะก็แนะนำนะคะข้าวยำนะคะของทางใต้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เกี่ยวไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเฉาก๊วยนะคะสำหรับมื้อเที่ยงของอ้ำนะคะก็จะเป็นเฉาก๊วยนะคะแม่ช้อยนางลำนะคะ เฉาก๊วยนี้ก็จะอร่อยนะคะเมื่อวานอ้ำก็ทานไปแล้วนะ1ถ้วยนะคะ นี่นะคะสำหรับมื้อเที่ยงนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ มื้อเที่ยงนะคะ เพื่อนๆทานอะไรเอ่ยนะคะ ไม่ว่าทานอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ กับการทานมื้อเที่ยง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะนำมาฝากนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เนี่ยค่ะก็ ข้าวยำนะคะ ก็นำเสนอนะคะท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ ก็ดูแลเรื่องของสุขภาพก็ลองหาทานดูนะคะ เนี่ยค่ะข้าวยำนะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทานแล้วก็สุขภาพก็จะดีนะคะ เป็นอาหารนะคะ เพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งนะคะ อ้ำก็จะชอบมากๆนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ อ้ำก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะ ก็มาดูว่าคลิปหน้านะคะ อ้ำจะ นำเสนออะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆดูชมนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอบายบายนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ รักๆทุกท่านนะคะ